สวัสดีครับผมJustShak studio นะครับ วันนี้ก็ตามคลิปที่แล้วเลยครับผมที่ผมได้รีวิวรอกนะครับ curado DC นะครับผมจากที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คือผมจะสั่งคันนะครับผมมาใช้กับรอกตัวนี้เนาะ Shimano CURADO DC นะครับผม สวยๆเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูไอ้คลิปที่ผมแต่งไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแต่งรอกรีวิวรอกนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับผมที่คลิปก่อนหน้านี้เนาะวันนี้เราจะมารีวิวคันกันนะครับผมคันที่ผมสั่งมาก็ นี่นะครับผม มาแกะดูพร้อมกันเลยครับ นี่ครับผม คันเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยครับผมออกมาได้ประมาณ2 วัน ก็สั่งซื้อเลย <laughs> น่าจะเป็นรอกออกมาใหม่นะครับผมเอ้ยเป็นคันออกมาใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ของ Elektra นะครับผมรุ่น Rockstar Hyper นะครับตัวนี้ เป็นสีทองครับผม ทรงเบสบอล นี่ครับผมทรงสวยๆเลย เป็นรูปทรงไม้เบสบอลเนาะน้ำหนักเบาครับผม resist แต่งนะครับผมสีทอง แองนะครับผมเป็น X-Cross ทั้งคันเลยครับผมตัวนี้ ยาว 6.7 ฟุตนะครับ เวทก็87นะครับผม ผมใช้ก็ส่วนมากเล่นงานปลาช่อนเนาะมันก็จะเอาสนุกสักหน่อย ปลายไกด์นะครับผมเป็นไกด์ฟูจินะครับทรงเคตัวนี้จะทำให้สายลื่น เวลาปล่อยสายออกสายมันจะลื่นยิ่งกว่านะครับ คันตัวนี้รองรับน้ำเค็มด้วยนะครับ สามารถใช้งานทะเลได้ เดี๋ยวเรามาใส่กับ เจ้า Shimano ตัวนี้เลยเนาะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะสวยงามขนาดไหน ผมจะปลด resist ออกก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็ประกอบเป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับผม ทั้งรอกทั้งคันเนาะ นี่ครับผม มีแต่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปใช้งาน เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตกปลาให้ดูเนาะ ก็ เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ นี่ครับหากใครสนใจหรือ อยากสอบถามตรงไหนครับผมก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ